เราจะมาส่งมอบงานกันนะคะ หลังนี้อยู่ที่สุโขทัยสวรรคโลกนะคะ เดี๋ยว อธิบายห้องก่อน ห้องทั้งหมด จะเป็น2ห้องนอนนะคะ1ห้องโถง1ห้องน้ำระเบียง2ฝั่ง แล้วก็มีครัวด้านล่าง พร้อมเทพื้น เทพื้นเนี่ยจะเทยื่นออกไปข้างละ50เซน นะคะ หน้าหลังด้านข้าง หลังนี้จะเป็นห้องนอนขนาด3คูณ3เมตรนะคะ2ห้อง โถง4คูณ3เมตร ห้องน้ำจะขนาด2คูณ 1.5 เมตรนะคะ ห้องครัว 2.5 คูณ 5 เมตร แล้วก็จะมีระเบียงด้านข้างห้องนอน1ก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ จะมีขนาด 4.5 คูณ 1.5 เมตรนะคะ ระเบียงข้างห้องนอน2จะเป็นฝั่งนี้3คูณ 4.5 เมตร ระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ พร้อมทางเดินก็ตรงนี้จะขนาด3คูณ3เมตร ทางเดินก็ 1.5 คูณ 6 เมตรนะคะ จะบอกว่าหลังนี้รวมราคาแล้วอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้าง มีห้องตามขนาดที่พูดไป มีการกดเข็ม กดเข็มเป็น I15 ลึก 3 เมตรนะคะ หลุมละ 2 ต้น เทปูนให้แบบที่เห็นเลยก็คือยื่นออกจากตัวบ้านอีกข้างละ 50 เซนนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบนี้ทรงนี้ก็ทักเข้ามาถามฝ่ายขายเราได้เลย แล้วก็ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย